ลูกค้าสงสัยไหมคะว่าทำไมผ้าม่านเพิ่งติดแต่มีรอยยับแบบนี้ ถึงแม้ว่าหลังจากที่ช่างของเราตัดเย็บเรียบร้อยแล้วเนี่ย ช่างจะมีการรีดนะคะ ตรวจเช็ครายละเอียดของผ้าต่างๆ แต่เราจำเป็นจะต้องพับผ้านะคะ เพื่อห่อใส่พลาสติกอย่างดี เพื่อที่จะได้สะดวกต่อการขนส่งมาบ้านลูกค้านะคะ ผ้าจะได้ไม่เลอะเทอะหรือว่าจะได้ไม่มีปัญหาใดๆเนาะ เราไม่สามารถนำผ้าชิ้นใหญ่ ๆนะคะ มาบ้านลูกค้าได้ค่ะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องพับนะคะ และการพับนี้นะคะ ก็เลยทำให้เกิดรอยแบบนี้ค่ะ แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ช่างของเราก็จะมีการรีดเก็บรายละเอียดรอยยับต่างๆให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผ้าโปร่งและผ้าทึบแบบนี้นะคะ ก็จะไล่เก็บให้รีดให้ทุกชุดเลยค่ะ ลูกค้าก็จะได้ผ้าม่านที่สวยจบแบบนี้เลยค่ะ พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ